อยากเล่นเกมเสพเนื้อเรื่องในงบประหยัดกันไหมล่ะ แนะนำนี่เลย Steam Offline ได้เล่นเกม แท้ ในราคาถูกเริ่มต้นเพียง 10 บาท สั่งซื้อได้ที่ allparin.co.th สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนใช้งานเว็บไซต์ allparin.co.th เพื่อซื้อสินค้า Steam Offline และวิธีเข้าเล่นเกมนะครับ เมื่อเข้าเว็บ allparin.co.th คลิกปุ่ม เข้าสู่ระบบ ท่านสามารถสมัครบัญชี หรือลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ได้เลย เข้ามาแล้วอยากให้หยุดอ่านประกาศ และเงื่อนไขของเว็บไซต์ก่อน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสิทธิ์ต่างๆ นะครับ การเติมเครดิตเข้าเว็บไซต์ คลิกที่ปุ่มเติมเงิน ท่านสามารถเติมเงินได้ 2 ช่องทาง คือ 1. ช่องทางธนาคาร โดยการแนบสลิป เมื่อท่านโอนเงินเข้าบัญชีที่แจ้งแล้ว ให้ท่านนำภาพสลิปที่มี QR code มาใส่ จากนั้นกดยืนยัน และ 2 ช่องทาง True Money Wallet โดยการใส่ลิงก์ซองของขวัญ วิธีสร้างซองของขวัญ ท่านสามารถทำตามวิธีในภาพที่แสดงนี้ เมื่อคัดลอกแล้วนำลิงก์มาใส่ในช่องลิงก์ซองของขวัญ จากนั้นกดยืนยัน เมื่อเติมเครดิตเรียบร้อยแล้วจำนวนเครดิตที่มีของท่านจะอัปเดตที่ช่องนี้เพื่อนำไปซื้อสินค้าภายในเว็บไซต์ โปรดเข้าใจว่า เมื่อเติมเครดิตแล้ว ไม่สามารถถอนเป็นเงินได้ตามเงื่อนไขของเว็บไซต์สำหรับสินค้า Steam Offline เลื่อนลงมาที่หมวดหมู่ แล้วเลือกหมวดหมู่ Account Offline จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อย 2 หมวดหมู่คือ 1. Account Steam Offline แบบรับ Steam Guard ผ่านหน้าเว็บได้ทันทีหลังสั่งซื้อ หมวดหมู่นี้ลูกค้าไม่จำเป็นต้องติดต่อแอดมินเพื่อรับรหัส แต่จำกัดการกดรับ OTP เพียง 5 ครั้งต่อ 1 คำสั่งซื้อ หากครบ 5 ครั้งแล้ว จะไม่สามารถกดรับได้ จะต้องซื้อใหม่เท่านั้นครับ และ 2 Account Steam Offline แบบไม่ติด Steam Guard หรือติดต่อแอดมินเพื่อรับ Steam Guard บัญชีที่ติดการ์ดสามารถขอรับ OTP จากแอดมินจำกัดเพียง 5 ครั้งเท่านั้น ส่วนบัญชีที่ไม่ติดการ์ดมีผู้ใช้งานเยอะอาจต้องแย่งกันเข้าเล่นนะครับ คลิปนี้จะสอนซื้อและใช้งานทั้ง 2 แบบครับ แบบที่ 1 Account Steam Offline แบบรับ Steam Guard ผ่านหน้าเว็บได้ทันทีหลังสั่งซื้อ เมื่อกดเข้ามาในหมวดหมู่แล้ว จะแสดงสินค้าที่พร้อมจำหน่าย ในอนาคตจะมีสินค้าเพิ่มมากกว่าที่เห็น เพื่อรองรับการใช้งานของลูกค้า อย่างแรก ท่านเลือกเกมที่สนใจเพื่อเช็คราคาของสินค้านั้น เมื่อเจอสินค้าที่สนใจแล้วกดดูรายละเอียด เพื่ออ่านรายละเอียดสินค้า เมื่อตัดสินใจได้แล้ว คลิก สั่งซื้อ จะมีหน้าต่างถามอีกครั้งว่าท่านยืนยัน หรือไม่ และคลิกยืนยัน หลังจากนั้น เว็บไซต์จะเด้งมาที่หน้าประวัติการซื้อสินค้า คลิกปุ่ม Steam Offline ที่หน้านี้ท่านจะได้รับชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของบัญชี ท่านสามารถนำชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของบัญชี มาเข้าสู่ระบบที่โปรแกรม Steam ในคอมพิวเตอร์ของท่านได้เลย อย่าลืม ติ๊กถูก จดจำชั้น และกดเข้าสู่ระบบเมื่อถึงขั้นตอนใส่รหัส Steam Guard ให้ท่านกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ คลิกปุ่มรับ OTP สีแดง ดูวันที่และเวลาล่าสุด คัดลอกรหัส และนำมาใส่ที่โปรแกรม Steam หากไม่ขึ้น ให้ท่านกด Refresh หน้าเว็บหนึ่งครั้ง แล้วคลิกใหม่ โปรดระวังจำกัดการคลิกปุ่ม เพียง 5 ครั้งเท่านั้น เข้าสู่ระบบได้แล้ว เย่เย่แบบที่ 2 Account Steam Offline แบบไม่ติด Steam Guard หรือติดต่อแอดมินเพื่อรับ Steam Guard เมื่อกดเข้ามาในหมวดหมู่แล้ว จะแสดงสินค้าที่พร้อมจำหน่าย เลือกเกมที่สนใจ เพื่อเช็คราคาของสินค้านั้น เมื่อเจอสินค้าที่สนใจแล้วกดดูรายละเอียด เพื่ออ่านรายละเอียดสินค้า เมื่อตัดสินใจได้แล้ว คลิก สั่งซื้อ จะมีหน้าต่างถามอีกครั้งว่าท่านยืนยัน หรือไม่ และคลิกยืนยัน หลังจากนั้น เว็บไซต์จะเด้งมาที่หน้าประวัติการซื้อสินค้า คลิกปุ่ม Steam Offline ที่หน้านี้ ท่านจะได้รับ ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของบัญชี ท่านสามารถนำชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของบัญชี มาเข้าสู่ระบบที่โปรแกรม Steam ในคอมพิวเตอร์ของท่านได้เลย อย่าลืม ติ๊กถูก จดจำชั้น และกดเข้าสู่ระบบ กรณีติด Steam Guard ต้องติดต่อแอดมินทาง Discord เพื่อรับรหัส ให้ท่านคลิกปุ่มติดต่อ ท่านจะถูกเชิญให้เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ Allparin Game Store คลิกตอบรับการเชิญชวน เลือกประเภทกิจกรรม PC Streams คลิกถัดไป เลือกเพศของท่านคลิกถัดไป เลื่อนลงมา คลิกเสร็จสิ้น ค้นหาห้องเปิดตัวเพื่อติดต่อแอดมิน หากไม่เห็นห้อง ให้ท่านคลิกขวาที่ช่องและบทบาท ติ๊กถูกที่แสดงช่องทั้งหมด กดเข้าห้อง เปิดตัวเพื่อติดต่อแอดมิน คลิกปุ่มบัญชีออฟไลน์ กรอกข้อมูล และคลิกส่ง ตัวจะถูกเปิดเพื่อติดต่อแอดมิน คลิกที่คิดเพื่อไปที่ช่องชาร์ต ส่งภาพประวัติการสั่งซื้อ และรอแอดมินตอบกลับ เมื่อได้รับรหัสแล้วนำมาใส่ที่โปรแกรม Steam เพื่อเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบได้แล้ว เย่เย่ขั้นตอนการโหลดเกม เมื่อเข้าระบบบัญชีได้แล้ว คลิกคลัง ตรงนี้นะครับ เลือกเกม คลิกติดตั้งได้เลย หากขึ้นอัมภาพนี้ ให้กดที่ลูกศรชี้ลง และเลือกคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ และคลิกติดตั้ง ขั้นตอนการใช้งานเกมออฟไลน์ เมื่อโหลดเสร็จแล้ว ก่อนเข้าเล่นเกม ต้องปรับเป็นโหมดออฟไลน์ก่อนนะครับ ไปที่คำว่า Streams มุมซ้ายบน เลือกปรับเป็นออฟไลน์ จากนั้นปิด Remote Play และ Cloud เพื่อให้เซฟของเกมอยู่ในเครื่องของท่าน โดยไปที่ Steam มุมซ้ายบน เลือกการตั้งค่า เลือก Remote Play ปิดการใช้งาน Remote Play และสุดท้าย เลือก Cloud ปิดการใช้งาน Cloud เสร็จแล้ว Yahoo เริ่มเล่นเกมกันเลย หากท่านดูคลิปจบ จะเห็นว่าผมได้ทิ้งโค้ดไว้สักที่หนึ่ง เป็นรหัส Gift Vouchers สำหรับเติมเครดิตในเว็บไซต์จำนวน 50 บาท 1 รหัส และจำนวน 10 บาท 5 รหัส ขอให้คุณโชคดี
Sure about that? Pretender God! For the old father!
Death can have me when it earns me.